ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อะไรรั่วๆ map ยาวหรือ map สั้นอีกวะเนี่ยเอ้ย map ยาว ตะกี้เสียง มันลืมเช็คไมค์ไอ้นี้ก็ไม่รู้ว่าไมค์จะดีด้วยไหม90%ไมค์จะไม่ดี ข้าต้องการไม้สีเฮ้ยข้าต้องการดอกไม้สีแดง แล้วข้าจะเป็นเจ้าป่าแห่งนี้ แขวดอกไม้สีแดงไม่ข้า อะไรวะนะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้มัง ดูปิดูดู เฮ้ย What? หลุด ไม่ อะฮะเอา เดี๋ยวอะฮะเอา
Let's go.
เดี๋ยว เออ อ่า เออ ทูพี่ดูดู ฉันจะพูดให้เหมือนมนุษย์ที่สุด ไก่เราน่ารักสุดๆอยู่ตรงนี้ปลอดภัยระเบิดมาไม่ถึง ไก่ได้รอด สีสวยงดงาม
Move it, move it. I am throwing a flashbang. Flashbang!
ไม่รู้นะว่าเสียงจะตรงกับภาพไหม ต้องขออภัยเรื่องนี้ด้วย อุ้ย ทำไมเราไม่เห็นเก่งแบบเพื่อนบ้าง หลุดไปหนึ่งจังหวะ ตอนแรกคิดว่าตัวเองใช้วาร์ปรุ่น4แบบปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแต่เพิ่งจะใช้วิชาเป็นไง เลยแบบ ปั๊บปั๊บเป๋อ เสียงอาจจะได้ยินข้างเดียวหรือว่าเสียงอาจจะซาหรือว่าไม่มีเสียงเลยก็คือตัดเสียงทิ้ง ให้ดูแต่เกม ทุกอย่างเป็น
They shall regret this day.
ทุกอย่างเป็นสีชมพู ไม่รู้ทำไม โอ้ยยิงได้ โอ้ประตูนี้ล็อกแน่นหนา ถ้าบอกล็อกไม่หนานี่บอกเลยให้ตบ ไม่ใช่
Throw in smoke. Fire! I am planting the bomb.
เฮ้ย
I'm throwing a flashbang. It is going to explode.
เกมที่ เสียงไม่ตรงกับภาพแล้วก็ภาพไม่ตรงกับเสียงเย้ ปัญหาเยอะเราจะเอาปัญหานั้นให้เป็นจุดเด่นของเรา <laughs> เอาสิอ้าวดูดิเกมนี้จะเป็นไรคอยดูแม่งไม่เป็นไรหรอกพูดอย่างเงี้ย ก็เป็นนะก็เน็ตหลุดไปแล้วฮะ
I'm throwing a grenade. Molotov. Throw in smoke. Smoke. Flashbang. Smoke.
มันรู้ได้ยังไง มันรู้ได้ยังไง เจ้าโยโยเพลงมันเจ้าเจ้าเพลงมันโย มันจบไปนานแล้วอะเพลงอะไอ้บ้า ชุบดีบ้า
We must move. Throwing a flashbang. Flashbang. Throwing fire.
ชุบวิทวา ท่านจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ แมน
I am throwing smoke. Grenade.
ให้เธอดูเอง
I am throwing a grenade. Fire.
<laughs> มีจะโม้ อ่อยให้ แบบพอดี เกมมาไงตอนแรกมันโจงไงดีล่ะ มันสูสีไงเลยแบบเราอยากให้เกมมันตึง นั่นแหละ
Come on, come on, let's go.
ร้อนหมดแล้ว เมากับไมเกรน
I am throwing a flashbang.
ชุบไปดูว่า
Flashbang! Grenade out. Throwing smoke. I am throwing a flashbang. Grenade! Throwing a flashbang.
ชูไปดูว่า
Smoke.
นี่แต่ก่อนผมก็มีปืนลายเนี่ยไม่อยากจะคุย แล้วตอนนี้ไม่มีมันอยู่อีกรหัสหนึ่งแล้วก็ลืมรหัสไปแล้ว มีกล่องละ100ด้วยก็เสียดายเลยแหมเอ้ย ข้าสัมผัสได้ว่าเพื่อนยิง และข้าสัมผัสได้ว่า
Throwing a flashbang.
ชุบไปดูว่า รู้สึกเหมือนเคยดูรายการหนึ่งนะ รู้ตัวเองอีกแล้ว Extreme 10 อันดับ สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุด ใครคืออันดับหนึ่ง แล้วก็มีรูปตัวเองแล้วก็มีแบบแนวแบบเทคโนโลยีขึ้นมา เคยดูปะสารคดี ชุบไปดูว่า
We must move.
สามที่ 1 2 3โดนทุกเม็ด
Throwing fire.
วู้ฮู้ วู้เอาเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน อ๋อเพื่อน เพื่อนเอา AK เพื่อนไม่ได้อยากเอาปืนเรา ชุบพี่ดูว่า เฮ้ยปืนโคตรสวย ปืนโคตรสวย มาดูสิ ปืนสวยมาก สวยมากๆ จะล้อเลียนอะไรหวานมากๆป่ะ ปืนยังสวยดูสิ แต่มีรอยถลอกเล็กน้อยน่าจะเขียนอยู่ประมาณว่า ผ่านสนามรบมา เยอะอยู่ ถ้าดูจากลายเราดูจากรอยถลอกนะสนามรบมาพอสมควรอะไรงั้น ก็คือจะมีรอยถลอกถ้าของใหม่จากโรงงานก็คือไม่มีรอยถลอกนั้นจะแพงแบบมากๆ ชูปิดูวา
I am throwing smoke.
ชูปิดูวา ชูปิดูวา
I am throwing a flashbang.
ชูปิดูวา เราลองเล่นแบบไม่ต้องสนใจอะไรดิ ชื่อพิธีวา เพลงของ สิงโตนำโชคลองไปฟังอาจจะ ไม่รู้ไม่บอกว่าเพลงไหน
Let us Tito Harrison. Throwing a flashbang. Flashbang.
เล่นแบบไม่ใช่หัวคิดแล้วสัญญาณมันไม่มา ฝั่งนู้นเก่งเกิน เชื่อพี่ดูว่า ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา รอจริงๆรอจริงๆรอจริงๆ หลอนจริงแหละ เดี๋ยวจะหลอนเกินไป แพ้เยอะคลิปแรกก็โอเคแล้ว ไม่เสือกมีปัญหาลบทีก็คลิปก็เงียบไปก็ไม่อยากให้ดูแบบเงียบๆ
Throw in smoke.
จูพี่ดูว่า
Molotov.
คนเราไม่ได้เกิดมาเก่งทุกคนนะเฟย
Throw in a flashbang.
จูพี่ดูว่า ทุกอย่างเป็นสีชมพู โย ตู ยิงไม่โดน เมื่อกี้มันโดนนะเป้าแบบเห็นชัดๆเลยอะ ถ้าไม่มีใครเกิดอะไรแล้วก็จะได้ MVP ถ้าระเบิดก็ไม่รู้ใครได้ MVP ว้า ได้ MVP เว้ย <laughs> คนกากได้ MVP สีที่ดอกไม้1 2วาเลนไทน์
Let's go. Flashbang!
โอ้ลอตเตอรี่ไม่ถูก ฉันอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกแล้วทำอะไรเหรอไม่รู้ ก็มา stream คอมก็เริ่มกากอยากมีตังค์ <laughs> ตะกี้เห็นเมาส์ขึ้น <laughs> คอมกาก ดูวิบูดา ดูวิดูบา เกมพวกนี้เขาไม่เล่นเขียด <laughs> เล่นเขียดไปมันได้ไร ผมจะทำให้ครบ1,000 คลิป ต่อให้คุณกดผิดเลขตัวไปอีกหนึ่งตัวก็ตาม แต่ต้องไปถึง1,000 คลิปในภาย2 ปีไม่ได้ก็ปีเดียว ลงแม่งทุก24 ชั่วโมง ตอนแรกคิดจะทำแบบนั้น แต่รู้สึกว่า มันไม่ไหว มันติดเพื่อนว่าเก่งเกินไป เก่งจริงๆ จะเอาบุคลิกไหน เอาสักบุคลิก เอาบุคลิกดีดีกว่า สมองเบอร์รู้สึกมึนๆไม่เกณฑ์แดกหัว
May we be safe from evil.
<laughs> โอ้ตกใจนึกว่าตัวเองยิงกระถางยังไม่โดน นี่คุณเลยกากแต่ ตัวเองกากแต่
I am throwing smoke.
ไก่ตัวสีขาวขนสีน้ำตาล Oh no ช่วยพี่ดูว่า ปืนเธอนั้น เก่งกันเหลือเกิน เธอพวกนายยังเก่งกันแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้จะสู้ยังไง ช่วยพี่ดูว่า ฉันชอบกินไอศกรีมตอนฤดูหนาว